สวัสดีตอนเที่ยงคืนค่ะทุกคนพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีนะคะนั่นก็คือเข็มขัดแชมเปี้ยนนะคะซึ่งไม่รู้ว่ามันคือเข็มขัดอะไรค่ะแต่มาจากการ์ตูนเรื่อง The Bad Guy นั่นเองค่ะซึ่งเมื่อวานพี่แป้งชมได้บอกน้องๆไปแล้วนะคะว่ามีของฟรีของ map นี้มาเหมือนกัน ซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นชิ้นที่ 2 นั่นเองค่ะ และเข็มขัดอันนี้นะคะน้องๆเขาแจกเพียงแค่30,000 ชิ้นเท่านั้นนะคะเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมไปดูกันว่าทำยังไงบ้างบอกเลยว่าง่ายมาก และเมื่อน้องเข้า map มาแล้วนะคะให้กดเลข2นะคะด้านขวามือนะคะจากนั้นกดปุ่มสีส้มนะคะเขาจะ warp ลงมาตรงของฟรีแล้วน้องจะเห็นว่าของฟรีนี่มีกี่ชิ้นบ้างนะคะตรงเข็มขัดนั่นเองซึ่งให้น้องกดเลข2อีกรอบนึงนะคะ จากนั้นเนี่ยให้น้องอยู่ใน map เป็นเวลา 20 นาทีจะมีเวลานับถอยหลัง cooldown บอกน้องๆอยู่ด้านขวาหากน้องๆออก map หรือหลุดนะคะ เวลาจะนับต่อนะคะ แล้วกดปุ่มสีส้มนะคะ หากเวลาน้องๆหมดแล้วมันจะ warp น้องๆมานะคะเพื่อให้น้องๆเนี่ยมาเอารถภายในเกมค่ะน้องสามารถกดปุ่มด้านล่างคือ skip ทิ้งไปได้เลยนะคะ จากนั้นกดปุ่มสีแดงด้านบนขวามือค่ะ แล้วจากนั้นน้องๆก็มากดรับของฟรีตรงนี้ได้เลยจำนวนของจะบอกน้องๆอยู่นะคะ ว่าตอนนี้ของฟรีเหลือกี่ชิ้นบ้างพอเรากด E ปั๊บนะคะ buy item ศูนย์ Robux จะขึ้นน้องๆก็รับของฟรีชิ้นนี้ได้เลยค่ะใครที่ได้แล้วนะคะอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมด้วย